ตาเบิกแว่นเยงนเทียนอธิษฐานอ้อนวอนขอร้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบาสารกล่าทำพิธีสักเก่ยสักลาบบูชาไฟเพื่ออ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าสามารถทําได้ขละววะพระได้พู้เห็การไม่ได้ห้ามห้ามแต่เราเดี๋ราฉานวิชาเนี่ยเป็นวิชาการถางโลกที่ขวางกั้นต่อรักผลนิพพานหรือถ้าเราไปขวดขวามากเกินไปแต่คนไปเข้าใจผิดในสิ่งที่อาจารย์สื่อสารอาจารย์สื่อสารเดรัจฐานวิชาไปถึงเรื่องของมิจฉาพิธี คือความเห็นผิดในสิ่งเหล่านั้นคิดว่าการมีพระเครื่ององค์หงสามารถจะเดินบรันรดาลให้ชีวิตเขาลอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยได้หรือการไปอาบน้ำพลสลัข้อต่อชตาแล้วจะสามารถทําให้ชีวิตเขามีอายุยืนได้หรือการไปบนบานสารเก่าวทำพิธีต่างๆนานาด้วยการตั้งเครื่องวงสวงบูชาเบิกเงินเวียนเพียนแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะดนบันดาลความสุขดนบันดาลความทุกข์เดนบันดาลความมั่งมีสีสุขหรือความร่ำรวยเงินทองในชีวิตของเขาได้ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่ามีมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดคิดว่ามีสิทงใดโดนบันดาลให้ชีวิตเขาประสบความสาเร็จหรือเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปได้พระฤาษีจึงบอกว่าถ้าคนมีความเชื่อแบบนี้กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมจะไม่เกิดขึ้นแก่พวกเราเพราะอะไรเวลาเจอความทุกข์เราจะไม่กลับมาแก้ไขปัญหาในชีวิตเราแต่เราจะไปนั่งอ้อนวอนขอร้องเทวาให้แก้ไขปัญหาในชีวิตเรา คำถามคือใครจะแก้ไขปัญหาในชีวิตเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเองแก้ได้ตัวเราเองจึงพระเจ้าจึงบอกว่าตนเป็นที่ทุ่งแห่งตนมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสะนะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสะนะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสะนะไปอยู่ดังนั้น,นสณะ,ะคือที่พึ่งเราต้องไม่หาที่พึ่งผิด ด้วยการไปหาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอดูล,ล่างทรงสระดกข้อต่อกะตาแล้วหวังว่าเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นที่พึ่งไม่ได้ห้ามเอาสิ่งนี้มาเป็นที่พึ่งแต่ใครอยากจะพึ่งต้องการหาที่พึ่งผิดในชีวิตก็พึ่งต่อไปไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่ถ้าเราต้องการมีที่พึ่งทันถูกต้องควรพึ่งต่อพระธรรมหลักคําสอนของพระศาสดาของตัเองเราบอกเราเป็นชาวพุทธแต่เรากลับมีความหวั่นไหวในพระศาสดาของตัวเอง อาจารย์ถามว่าถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่งสมมุติเรามีสามีภรรยาแล้วสามีภรรยาของเราบอกว่าขอมีเมียน้อยอีกสักคนหนึ่งได้ไหมเรายอมไหมไม่ยอมใช่ป่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราเห็นว่าไอ้คนนี้มันยังวหวั่นไหวอยู่เลยเราไม่เราจะไปคู่ควรกับการคบกับมันได้ยังไงมันยังนอกใจเ,เลยเลยเช่นเดียวกับการที่เราศรัทธานในคําสอนของบริจาและเราศรัทธานในคาถาพจน์โดยส่วนเดียว แต่เรายังมีความหวั่นไหวต่อพระองค์ในการไปพึ่งลุกขมูลต้นไม้ป่าช้าป่าเขาที่ว่างลองฟางเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันเป็นวัตโกโตหละมงคลมงคลของสมณพราหมเหล่าอื่นไม่ใช่มงคลในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเราเกิดขึ้นมาไม่ได้เพื่อนล้มล้างความเชื่อหรือศรัทธาของใครแต่พระองค์ทรงเกิดขึ้นมาพ่ดชี้ความจริงในสังสารวัตนี้เราลองคิดตามอา,าะนะ ถ้าเรายัางเชื่อว่าพิธีกรรมเนี่ยของศาสนาอื่นแม้มันจะเป็นขศาสนาอื่นก็เชื่อได้เ<ร>พราะว่าอะไรมันเป็นพิธีกรรมที่เขาทํากันมาตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาศาสนาอื่นก็ทำัาเยอะแยะเชื่อได้ไม่เป็นไรหรอกเราลืมหรือเปล่าคำว่าศาสดาแปลว่ารู้แจ้งต<ภ>่อโลกนี้พุทธะพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยคำใครจะมีความรู้เหนือพระองค์ถ้าเรายังหาความรู้จากสิ่งอื่นอยู่แสดงว่าอะไร แสดงว่าเรายังไม่มั่นใจในพระพุทธเจ้าของตัวเองนะว่าพุทธเจ้าของตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดฉลาดที่สุดเหนือแดนโลกธาตทที่สุดไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์พระพุทธเจ้าเราเนี่ยทรงบรรลือศีหนะานาบรรลือศีหานาเลยนะว่าไม่มีใครรู้เหนือกว่าพระองค์ไปได้พระองค์เป็นแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถรู้สัจจะความจริงของโลกีได้ศาสนาหนึ่งในศาสนาในโลกเนี่ย มันจะมีความรู้อยู่สี่ตัวไอ้สี่ตัวเนี้ยทุกศาสนามีหมดสี่ตัวเนี้ยมีครบศาสนาเดียวคือศาสนาพุทธแต่ที่เหลือเนี้ยเขาจะรู้แค่สามตัวเท่านั้นที่เหลือมันมีใครรู้หน่งสี่และประตูปาทานเออเดินคือการมุปาทานสองสี่และประตูปาทานสามพิจูปปาทานและสี่อัตวาทุปาทานไ่ถูกหรือป่าไม่รู้เนี้ยเดี๋ยวมีคนมาจับผิดดาคนเขาพูดผิดพูดถูกนะ ถ้าพูดผิดอขอภัยด้วยใครเปิดกูเกิลกูหน่อยเปิดกูเกิลเช็คนิดนึงว่าพูดถูกต้องไหมทิศที่สี่ในโลกเราเนี่ยมันจะมีสี่ตัวเนี่ยแต่สามตัวสุดท้ายเนี่ยอัต,ตวาทุป,ปาทานเนี่ยจะมีคนเดียวเท่านั้นที่มีในโลกนี้ที่สอนคือสัมมาสัมพุทธะดังนั้นศาส,สนาหนึ่งรู้หนึ่งอย่างเมื่อรู้หนึ่งอย่างเนี่ยเขาก็บัญญัติเลยอีศาสนาหนึ่งรู้สองอย่างรู้หนึ่งกับสองเขาบัญญัติเลยอีศาสนาหนึ่งรู้สามอย่าง รู้หนึ่งรู้สองรู้สา ح, มบัญญัติเลยเขารู้แค่นี้แต่ตัวที่สี่เขาไม่รู้เรื่องของอะไรการยึดม,มั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของตัวเองดังนั้นทุกศาสนาเนี่ยจะสอนเหมือนกันหมดคือโดยมากจะสอนเรื่องอะไรการมีอยู่ของผู้สร้างหรือการมีอยู่ของพระเจา้าเป็นผู้สร้างทุกอย่างเป็นผู้โดยบรรดาทุกอย่าง,าางชีวิตเราจะมีความสุขความทุกข์พระพระเจ้า,าเป็นผู้โดยบรรดาห,หรือเป็นผู้สร้าง แต่ในศาส,สนาพุทธเราไม่มีพระเจ้าเรามีแต่อะไรตัวกูของกูที่เรากาลังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าทุกอย่างในชีวิตของเรามันเป็นของเราเราทุกอย่างเนี่ยเราไปเอ่ยสามีภรรยาเราเอ่ยบุตรธิดาญาสาวลูกิตเอ่ยเดี๋ยววันนี้แสกอะไรไปก็อของเราอีกแล้วทุกอย่างมันกลับมาที่ความเป็นเราทั้งหมด สุดท้ายแล้วการยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมันนํามาสึ่งความทุกข์ของเราและการยึดมั่นถือมั่นจุดเริ่มต้นมันมาจาก,กอะไรมันมาจากตัณหาคือความอยากความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่รู้จักการประมาณในความอยากนั้นของตนจึงนํามาสึ่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราเราเลยไปยึดเอาสิ่งนั้นมาใส่ในชีวิตของเราถ้าการยึดในชื่อเสียงราบสกาะเงินทองของตัวเอง วันหนึ่งถ้าลาสการลาผู้เสียงเงินทองของอาจารย์กำลังจะหลุดมือจากอาจารย์ไปอาจารย์จะเกิดความทุกข์อาจารย์จะเกิดความเศร้าหมองในใจวันนี้ทุกคนมาแห่แห่มาไปทางไหนก็อาจารย์อาจารย์อาจารย์ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ยึดมั่นถือมาในสิ่งนี้แล้ววันหนึ่งกระแสอาจารย์มันหายไปไม่มีคนมาล้อมมาแห่แห่แบบนี้อีกแล้วถ้าอาจารย์ยึดมั่นถือมั่ในสิ่งนี้วันหนึ่งอาจารย์จะทุกข์ใจอาจารย์จะร้องไห้น้ําตาไหลดีที่จะเป็นจะตาย ทักหน่งทักมอพยายามจะผนขวายเอาผลประโยชน์ที่ตัวเองเคยรับลาาสก,การะที่ตัวเองเคยรักอยากจะเอากลับมาเป็นของตนถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมันจะทุกข์ใจเวลาไปไหนอาจารย์จะ่เสูจน์ว่าคนจะเยอะไหมทุกวันนี้คิดมันจะไม่คิดนะแต่คิดเพราะอะไรไม่ใช่เพราะอาจารย์คิดท่านถือว่าคนตองมากแต่มันจะมีประโยชน์ไหมอาจารย์บอกแิ่ตลอดเวลาว่าจะไปที่ไหนนั้นเวลาอาจารย์จะให้เงินอาจารย์มากแค่ไหนก็ตาถ้าไม่มีคนไม่ไปเสียเวลา ไปเพื่อคนคนเดียวเพื่อคนรวยไม่กี่คนเพื่อผู้บริหารสิบยี่สิบคนอาจจะไม่ไปเสียเวลาถ้าไปแม้จะไม่ได้ต่างแม้แต่แบบเดียวแต่มีคนถึงร้อยสองร้อยคนอาจารย์รีบไปไปทันทีอบตอบจเ,เ,เ,เขาเบิกเงินให้อาจารย์ได้แค่พันสองร้อยบาทชั่วโมงละพันสองร้อยอาจารย์บรรยายชั่วโมงครึ่งเขาแถมให้หน่อยนึงได้ประมาณสามพันไปสระบ,บุรีค่าน้ำมันก็หมดแล้วค่าตัวไม่มีเหลือแล้วหมด แต่อาจารย์ไม่ได้สนใจเรื่องค่าตัวอาจารย์สนคนว่าจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือเปล่านั่นคือประเด็นสำคัญวันนี้ถ้าคนไม่เยอะก็ไม่มาไม่มาเสียเวลาแต่ที่มาเพราะว่ายังไงก็มายังไงก็ต้องเอาเงินกระตุกปัจจัยที่ตั้งใจไว้มาถวายกับพระอาจารย์พยองคําถามคือทาไมอาจารย์ถึงมีเจตจำานงอยากช่วยพระอาจารย์พยองจริงๆไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะคือไม่อยู่ในสายตาในเรื่องที่ดินท่านอ,า,อาจารย์ไม่ได้สนใจเลยเอาตัวความเป็นจริงนะ กาน,นี้พูดตามความเป็นจริงไม่ได้อยู่ในความสนใจของอาจารย์เลยแค่รู้ว่ามันเป็นเรื่องถุงกล้วยแขกตอนแรกจะต้องบอกอะไรว่าถุงกล้วยแขกมีคนมาพูดได้ฟังเราไม่เข้าใจตอนนั้นเราแบบเรายังไม่ได้มีมวุฒิภาวะมากเพียงพอมื่อมาสักสิบสิบแปดปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยทันว่ามันเรื่องอะไรจนมามีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีธนาอนันตชัยพูดแล้วก็มีลูกศิษย์มาพูดได้ฟังอาจารย์ก็บอกว่าเราที่ขนาดตอนอาจารย์บอกบุญเนี่ยนะยังเข้าใจผิดด้ซ้ำทีก็จะได้ที่ดินคืนนะ ตอนแรกเขา้าใจอย่างนั้นเนี่ยพี่พระอาจารย์ท่านพูดว่าไม่ได้ที่ดินคืนนะมันเป็นการเสียค่าปรับเพราะยื้อที่สุรชาติก,กับที่ดินม,มานานเราก็นั่งคิดแล้วแล้วยังไงต่อวะตอนแรกเข้าใจว่าจะได้ที่ดิคนคืนก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยเป็นการไถ่ที่ดินนะเอาที่ดินกลับมาเป็นปยามาลูกศิษย์ก็บอกาอาจารย์ไม่ใช่นะมันโดนค่าปรับละหนะึ่งจุดเก้าล้านบอกเอ้าเหรอแล้วลูกศิษย์ก็ไปเล่าฟังว่าพระอาจารย์พยองท่านเหมือนแบบว่าท่านจะแบ่งคำละสี่งวดสี่งวดล้านเกนะ้าเหมือนนั้นหนึ่งจุดเก้าล้านสีน่งวดอาจารย์ก ถ้าไม่มีเงินเหรอวะพระพยองพระอาจารย์พยองท่านน่าจะมีเงินนะวัดท่านอาจารมีเงินมากอยู่หรือเปล่าตอนแรกคุยกันบอกว่าอาการเมื่อก่อนเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความเสื่อมไปมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาพออาจารย์ฟังว่าแบ่งจ่ายสีม่วดโอ้โน่าสลุดสังเวชเหมือนกันเนาะให้พระมานั่งแบ่งจ่ายค่าปรับที่ดีสีม่วงวดกุยอมไม่ได้เหรก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะช่วยทค่ไหนแล้วกันแล้ววันนั้นน่ะขึ้น รา,ายการซูมกับพระอาจารย์พยอมอาจารย์เคยขึ้นรายการซูมกับพระอาจาพยอมสองสองรอบรอบแรกเนี่ยท่านน่าจะไม่ค่อยรู้จักอาจารย์เท่าไหร่หรอกก็คุยกัน,นไปปกติรอบสองท่านอาจจะรู้จักอาจารย์บ้างแหละก็มาเจอกันแล้วอาจารย์บอกว่าท่านน่าจะเคยเห็นข่าวว่าอาจารย์เนี่ยไปทอดกระถิ่นที่วัดพุทธมิ่งได้เงินกระถิ่นหกล้านห้า อ่ะี่จำจะเป็นเจ้า่้าะนะเพราะว่าไม่มีตังค์แม้แต่เงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยต้องไปยือปอบจอบรตนายกมามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟในวัดก็เลยตัดสินใจว่าช่วยวัดละกันแล้วล่าสุดพยาวัชกรรมวัดก็บอกว่าอาจารย์เงินมันมากอยากจะแบ่งเงินที่วัดมันเกินความจําเป็นเนี่ยเอาคืนอ,อาจารย์ไปให,ให้อาจารย์ไปทาประโยชน์ดีกว่าไหมอาจารย์บอกไม่รับถวายวัดไปแล้วเขาบอกว่าเท่ากันได้แล้วอยู่ได้ตลอด2 0ปีเลยอาจารย์ตลอด20ปีเลยนะอาจารย์จะตายไปแล้วก็ได้วันนั้นอ่ะ ต่เงินยังสามารถดูแลวัดได้ต่อไปเดีว่านั้นต่อไปอีก2 0ปีทาต่อไปเป็น40ปีไปเลยให้เจ้าวาดปรนภาตุไปเลยอย่างเงี้ยแล้วอเจ้าวาดองค์ใหม่ขึ้นมาแทนไม่ต้องตัวเงินหมดวัดจะได้ไม่สูญหายังได้มีเงินสํารองในการทาประโยชน์ให้กับวัดวาอารามศาสนาต่อไปคือวัดทาอะไรไม่ได้เมื่อมีกางเมื่อมีตารวัดอาจจะต่อยอดในการเผยแพระธรรมำคำสอนของผู้ใดเจ้าตอไปก็รอดมางปัไม่แน่นะแต่นั้นวิธีการอ่ะอาจารย์ก็เลยคิดแล้วว่า ไม่ได้หรอกต้องเชิญพยองแล้วพะพยองท่านพูดกับอา,าจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยไปทอดกระถิ่นมาหกล้านเนี่ยไม่ต้องเอามาวัดตาะมาหกล้านก็ได้เอามาหกร้อยก็พออาจารย์ก็มานั่งคิดไม่ได้ตอบขาวรับคำนะอาจารย์ยิงพยักหน้าเนี่ยยิงเฉยเฉยอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดว่าหกร้อยไม่พอมั้อยงเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดหกร้อยก็ไม่ได้หรับเสียหน้าเราคนตื่นทำมนะั้คนรู้จักเราตั้งเยอะจะเอามาหกร้อยไม่ธรรมดาลูกศิษย์ลูกหาเรามากมายช่วยกันหน่อยวะในการผลักดันอาจารย์เปิดรับเงินบริจาคพะยยอมเนี่ รู้สึกจะแค่ประมาณ5วัน6วันเท่านั้นเองก็ได้เงินมาถึง2ล้าน3แสนกพันกว่าบาทเออสาธุ<ม>าสาธุาส,สาธุแล้วคนก็บอกอาจารย์เนี่ยเป็นนักบ,บุญทุนชาวบ้านซึ่งอาจารย์บอกว่าใช่กูเป็นนักบ,บุญทุนชาวบ้านจริงๆด่ากุเลยกูย,ยินดีมากเลยที่จะให้กูเป็นนักบ,บุญทุนชาวบ้านกูย,ยินดีมากจะรวบรวมทุนชาวบ้านทั้งหมดมาสร้างประโยชน์ให้เกิดกับวัดวาอารามศาสนา ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมหมู่มากต่อไปอาจารย์ยินดีใครจะด่าอาจารย์แค่ไหนก็ตามอาจารย์จะไม่หวั่นไหวต่อหลักคําสอนต่อหลักพระธรรมต่อหลักศจลความจรงิงเพราะอาจารย์ไม่ได้ทาอะไรที่ไม่บริสุทธิ์อาจารย์ทําทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์เงินทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัดและจะทําบัญชีเป็นศูนย์บาททุกครั้งแล้วก็ดึงเสเตเตมเน้นออกมาชีแ้แจงค่าใช้จายทุกอย่างดังนั้นอาจารย์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกาเนิดบริจาคแม้แต่ตารางแดงเดียวแม้กระทั่งเงินกระตินมันก็มีคน เขาเรียกว่าอะไรเป็นความชั่วความเลวของความคิดของคนมันคิดว่าอาจารย์เนี่ยไปดิวกับวัดไม่เรียบร้อยแล้วแม้แต่อาจารย์พยายามดินสเตเมนต์ออกมาก็ตามนะโชว์สเตเมนต์ทุกอย่างว่ามีรายรับรายจ่ายออกมาแล้วมันบอกว่าอาจารย์ไปดิวกับหลังวัดไม่เรียบร้อยแล้ววัดครึ่งหนึ่งอาจารย์ครึ่งหนึ่งดูสันดานมันเนี่ยนะมันน่ากระโถนตีปากแล้วเกินนะคนะรับเนี่ยแล้วมันจะไม่ให้เอากระโถนตีปากไม่ยังไงลองดูซิเนี่ยมันเป็นความเลวความชั่วที่สำลอักออกมาจากปากของคนเลวคนชั่วน,นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่หวั่นไหวก็เฉยเราก็ยังคงเป็นนักบุญคุนชาวบ้านต่อไปเพื่อทําประโยชน์ไอคนพูดเนี่ยไม่เคยทาประโยชน์เลยนะและคนที่ด่าอาจารย์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแม้แต่สตาค์แดงเดียวมันก็ไม่เคยบริจาคนะแต่มันมาชอบอะไรชอบตรวจสอบเอ้ยบริจาคจริงหรือเปล่าแต่มึงไม่เคยบริจาคไม้แต่าบาทเดียวแต่อยาตรวจสอบชื่อมึงในรายชา่ระเทศมัยังไม่มีด้วยซ้ำจะมาตรวจสอบอะไรก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเห็นว่าพระอาจารย์พยมท่านรู้สึกว่าน่าจะเดือดร้อนแหละอ่า ท่านก็เลยเอ่ยปากถามเราเราก็เลยว่าไม่ได้ก็เลยเอามาช่วยท่านแล้วก็บอกท่านว่าก็โทรคุยกับท่านอาจารย์เนี่ยจะโอนเงินให้ท่านไปเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินไปก่อนแล้ววันนี้มาถวายเพราะว่าเราต้องการจะปิดบัญชีเพราะพรุ่งนี้วันที่6อาจารย์ก็มีไปที่เซนทรัพลพระรามสอง 2, ไปช่วยพ่าอาจารย์อารมณ์กดวัดพระบาทัพพูอีกวัดหนึ่งก็จะไปอีกที่หนึ่งเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าเงินจะมากเท่านี้ไหมแต่ก็เป็นล้านเหมือนกันล่าสุดเนี่ยรวบรวมได้ประมาณ 6, 7, ล้านหกล้านเจ็ดละ ถ้าใช่นะเวลาประมาณนี้ละล้านเจ็ดประมาณนี้ก็ยังดูอยู่ว่าวันนี้จะถึงสองล้านไหมก็ยังลุ้นอยู่ก็เอาตามเหตุตามปัจจัยเอาแต่เพราะว่าหลวงพ่อลงกดเปิดน้อยมากรู้สึกจะแว่ประมาณสามสี่วันเท่านั้นเองน้อยมากแล้วก็พูดน้อยมากเพราะจะมีเวลาในการไล์สดน้อยช่วงนี้พ่อ,อปัญญายทาเยอะเราก็ทําประโยชน์อย่างเงี้ยเพื่อช่วยพระท่านอะไรอย่างพระพยอมเนี่ยอาจารย์นับถือศรัทธาท่านเพราะว่า,วาท่านช่วยเหลือคนอยเยอะท่านช่วยเหลือคนมากในการดูแลคนไม่รู้กี่พันคนต่อกีอ่พันคน อาจารย์เอาจุดนี้เป็นเหตุปัจจัยในการช่วยสนับสนุนส่งเสริมท่านเพราะท่านช่วยเหลือสังคมอาจารย์ก็เอาเงินมาสนับสนุนท่านในการช่วยเหลือสังคมต่อไปใช้เงินใช้นี้หนึ่ง .9 ้าล้านบาทแล้วก็ยังเหลือเงินอีกตั้งแสนสิ่แสนในการไปช่วยเหลือวัดวาอารามกับช่วยเหลือผู้คนต่อไปวันนี้ก็เอาสังฆทานมาอีกนะเอาสังฆทานมาเอาพวกน้ําผลไม้เอาพวกนมพวกมาม่าอะไรมา5้า0ันกว่าบาทไปซื้อมาก่อนแวะมานี่ก็หลายลังอยู่ก็ซื้อมาเผื่อท่านจะไปใช้ประโยชน์อะไรต่อไปได้ พรุ่งนี้ใครว่าก็ไปเจอกันที่พระรามสองอีกเอาให้ห้างแตกเซ็นท่านพระรามสองบ่ายสามเมอ,อดีมากเลยไปเจอกันเซ็นท่านพระรามสองบ่ายสามอาจารย์เสวนาธรรมตอนบ่ายสามก็จะไปเจอหลวงพ่ออลงกอดแล้วก็เจอพระการพญาสาโลซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาสุภธโธพระพระหลังนะแล้วก็น่าจะอาจจะเจอหมอบีด้วยหมอบีพรุ่งนี้อาจะเจอครั้งแรกกับหมอบีก็เป็นโอกาสดีฮะเออ แล้วก็ให้เราสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ในการช่วยเหลือวัดวาอารามศาสนาช่วยเหลือสังคมปีนี้อาจารย์ช่วยวัดวาอารามเยอะมากปีหน้าอาจารย์จะเชืวยช่วยเหลือสังคมเองละจะเริ่มลุยออกลุยออกไปบรรยายปีหน้าจะเริ่มบรรยายเกี่ยวกับกรมรัชพันธ์มากขึ้นเพื่อเขามีคุณธรรมจริยธรรมในการเปลี่ยนแปลงสัมดาตัวเองจะได้ออกสู่สังคมกลับมาเป็นคนดีเดินเข้าไปสู่สถานพินิจเพื่อเป็นเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะได้มีโอกาสออกมาเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรม เรากําลังวางแผนวางโครงการกันว่าเขาจะให้อาจารย์เนี่ยไปสอนซูมสอนซูมผ่านเข้าไปในกรมรถถาฐทรม์ในใน,ในสถานพินิจเด็กเขาจะมีโครงการเรียนหนังสืออยู่แล้วอยากให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปอบรมคุณธรรมจริยธรรมเอาธรรมะเนี่ยไปสอนกับเด็กเมื่อเด็กมีคุณธรรมจริยธรรมรู้ผิดรู้ชอบเวลาออกมาจะได้ไม่ทําผิดซ้ํอาอีกก็กําลังทําโครงการเพื่อสังคมตัวนี้อยู่ล่าสุดเนี่ยกรมสถานพินิจกรมแหลสถานทีนี้อาจารย์ไปไม่ได้ตังนะไปแล้วเสียตัง ไปไม่ได้ตังค์นะไปเสียตังค์เสียตังค์ก็ไปพ่อ,พอ,อจันชื่ออยู่แล้วว่านักบุญุนชาวบ้านก็ใช้คุณชาวบ้านนี่แหละเข้าไปเสียตังค์แต่ตอนนี้จารยังใช้คุนโดยเองอย,นะอยู่นะยังไม่ได้ทุน,ทนชาวบ้านนะในการเข้าไปถามในล่าสุดล่าสุดเขาขอทีวีเขาบอกว่าของทีวีเดิมเขาเนี่ยประมาณสัก40กว่านิ้วเรียนหนังสือประมาณ40-50คนจอมันเล็กนิดเดียวนั่งมาสี่สบห0คนตาจะแตกเอานั่งจ้องทีวีนะมองไม่เห็นทับตัวอักษร อาจารย์ก็เลยเขาบอกว่าทีวีเท่าไหร่ก็ได้เขาแต่อยากได้เพิ่มอีกเครื่องหนึง่งเขาไม่ได้ขอใหญ่ขึ้นเขาบอกว่าได้เพิ่มอีกเครื่องหนึง่งเพราะว่าตอนนี้ไม่พออาจารย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้ก็ซื้อ75นิ้วเลยใหญ่มากอาจารย์ก็เพิ่งเคยเห็นทีวี75นิ้วมันใหญ่โตโมโหลานมากนะเพิ่งสั่งมา20,000กว่าบาทอันนี้ก็เป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์เองตู้น้ำบริจาค4ตู้มีคนบริจาคใพระอาจารย์หนึ่งตู้แล้วอาจารย์ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตู้ประมาณ15,00 เดี๋ยวมันกดน้ำร้อนสาดใส่กันอแบบนี้เขาจะขอแค่น้ำเย็นแต่เดี๋ยวเนี้ยซอฟต์เดียวมันไม่มีแล้วมันมีสองรัวแต่ซอกต์ที่จะเลือกคือเป็นน้ำธรรมดากับน้ำเย็นใคาอยากกินน้ำเย็นก็น้ำเย็นใครกินน้ำธรรมดาก็น้ำธรรมดามันทำเอาเขาไปทําอันตรายกันไม่ได้เข้าไปในห้องน้ําก็ห้องน้ําก็เป็นบล็อกสูงแค่เนี้นั่งก็คือแบบบางทีก็หัวโผล่อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยมันอาจจะทําร้ายกันในห้องน้ําได้ก็มาพี่ต้องเห็นตลอดเวลาก็ไปดูทางที่มา ก็มีคนบริจาคกล้องถ่ายรูปมาให้สามสี่ตัวก็จะกระจายกรตลาดหลักฐานทีนี้ค่อยๆขยับเข้าไปรองเท้ามันยามให้เด็กมันติดกีเตเล่นบอลกีฬาในแดดมันร้อนมากีนนะก็เริ่มมีคนบริจาคเข้ามาขนมนมเนยขนมกรอบๆอย่างเงี้ยเด็กข้างในจะไม่มีโอกาสได้ินเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการลงโทษเนาะแต่ถ้าเขาได้รับชีวิตที่ดีขึ้นได้รับโอกาสเขาก็จะมีโอกาสในการออกมาในสังคมเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยมันขาดโอกาสเวลามันขาดโอกาสอ่ะมันไม่มีใครสั่งสอนเนาะ มันก็เล็กนเีเองเกลก็ไปติดอยู่ในสารพินิษแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาเริ่มต้นในการอบรมมุมนิสัยเขาใหมา่ให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมเขาอาจจะออกมาแล้วคิดได้แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็ได้เพราะนั้นเราต้องช่วยกันในการสนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มคนที่ทำผิดเนี่ยออกมาอย่าทำผิดอีกเ,เพราะการที่เขาออกมาทำผิดอีกเนี่ยมันจะเป็นการเดือดเียนเดือดร,ร,ร,ร้อนคนอื่นด้วยพวกเราก็จะโดดการเดือดเยนด้วยดังนั้นเราจึงให้โอกาสเขาโอกาสในความรู้โอกาสในสีปัญญาโอกาสในหลักธรรมคำสอน เพื่อให้เขาแก้ไขสัมดา์ตวให้ได้แล,ล้งตอนนี้อาจารย์จะเป็นคนลุยทําอันนี้อันแรกคนกนาทันก่อนแต่หลังจากนี้ลําดับต่อๆไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจารย์ก็จะขอแรงพวกเราช่วยกันเอาตามกําลังทรัพย์ของตนอ,อาจารย์ขอบอกอย่างหนึ่งสุดท้ายเวลาเราจะทําอะไรก็แล้วแต่ยึดไว้สมคัญที่สุดเวลาจะสละเงินให้ตั้งเจตนาละความกรณีที่เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน เวลาให้อย่าหวังอย่างได้สิ่งใดตอบแทนกลับขึ้นมาให้แล้วพิงจบไปอย่าไปคิดว่าอ๊ะมันจะเอาไปทําอันนี้จริงหรือเปล่าเขาจะเอาไปทำมันนั้นจริงไหมเราตรวจสอบได้ไม่ผิดแต่อย่าไปตั้งความหวังว่าทําไมทําหรือไม่ทำหรืออย่าไปตั้งความหวังว่าขอให้ฉันจะมีความสุขประสบความสําเร็จได้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้นนั้นทั้นนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นให้ตั้งเจตนาในใจเพื่อละความขี้เหนียว เฮ้ยฉันมากมีความขี้เหนียวไม่อยากควักเงินบริจาคเลยขี้เหนียวมันเกิดสละดีกว่าวันละความกรณีขี้เหนียวสละเลยตั้งเจตนาแค่นี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาให้เราได้มีเป็นในสิ่งใดเพราะผลใหญ่มันจะเกิดขึ้นแกเราอยู่แล้วเมื่อเราสละมันได้อยู่แล้วเจตนาเป็นตัววัดกรรมไม่มีเจตนาไม่ติดกรรมดังนั้นเจตนาเราต้องตั้งในการสละละความขี้เหนียวในใจอันปราศจากบ,บนทิงอย่าหวังเอาอะไรต่อแทนกลับคืนเพราะถ้าเราหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืน เราตั้งความหวังวันหนึ่งเราจะผิดหวังแน่นอนเพราะเราคาดเนี่ยว่ามันจะได้แต่เมื่อมันไม่ได้ตามนั้นผิดหวังนะผิดหวังนํามาซึ่งความทุกข์อีกแล้วแล้วการทําบุญไม่ใช่ทําบุญตามกําลังศรัทธาต้องทําบุญตามกําลังทรัพย์ของตนศรัทธาทุกคนมันมีมากอยู่แล้วไม่ใช่อาจารย์ควักพันหนึ่งเราควักยีถ้าเราบอกว่าทําบุญตามกําลังศรัทธาแสดงว่าทรัพย์ยีเราศรัทธาน้อยกว่าพันหนึ่งนะ แต่เราควัก20เพราะเรามีอยู่แค่นี้อาจารย์ควักพันหนึ่งพ่อจามีอยู่เท่านี้ต่างคนต่างมีอยู่เท่านี้แล้วสละออกมา <Yeah. S 1> เรียกว่าตามกําลังทรัพย์ได้เสมอหน้ากันเ <Yeah. S 1> พราะอะไร <Yeah. S 1> เราขวนขวายในการทํากิจกรรมงานได้แค่นี้ <Yeah. S 1> เราสละเท่านี้ก็ <Yeah. S 1> ไม่เหยียดเยียนเดือดร้อนตอนเอง <Yeah. S 1> และพอประมาณต่อการที่จะละความประนี่เหนียว <Yeah. S 1> ดังนั้นใครมีเท่าไหร่ให้ทําตามกําลังทรัพย์ที่มีของตนอย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตอนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ <Yeah. S 1> ายฝากไว้ อย่าหิวกระหายบุญจนเกินไปแล้วทําบุญคิดว่าเมื่อทําไปแล้วเนี่ยจะได้ตอบแทนกลับมาแบบยัสั่งแน่นพุลล้นแบบกลับมาตับเท่าตวีคุณเอ้ยทาไปเลยเดี๋ยวเทพเทวาเดินบรดาอวยพรให้ได้จากตรงนั้นจากตรงนี้มาเองฉันเคยทํามาแล้วเมื่อทํามาแล้วฉันไปขายของดีมากเลยอย่าไปเชื่อที่ใครสอนแบบนี้เพราะสุดท้ายเราทําไปแล้วกลับไปน้าร้องห้าอยู่ที่บ้านนะบอ,อกก่อนนะเพราะสุดท้ายเราไม่ได้คืน ไม่ได้ไเลยแล้วก็เสียไปเปล่าๆเลยไม่ได้อะไรกลับคืนมามีสติในการให้ทานมีสติในการเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดคา้านอย่าพึ่งเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันถูกต้องแม้แต่าการพูดกระตามอย่าพึ่งเชื่อมันถูกต้องและอย่าพึ่งคัดค้านว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันผิดอย่าพึ่งไม่ต้องรับรองก็ไม่ต้องคัดค้านด้วยให้จำอันนั้นไปก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นของพระ ว่ามันเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีกับคำสั่พระเจ้าขึ้นชื่อว่าจามาถูกให้ทรงจาคำนั้นไม่ได้เลยแต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นแสดงว่าจำมาผิดให้ละทิ้งคานั้นเสียง,ยง่ายแค่นี้นี่หละการตรวจสอบแล้วอย่าขัดกับสี่อย่างนี้หนึ่งหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครโดยบังดาลสองรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็โดยบังดาลไม่ได้ สามกรรมหรือสุขทุกในชีวิตเราทั้งผู้อื่นและตนเองก็บรรดากันไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกไม่สามารถเกิดขึ้นได้อินลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยเพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยแห่งการกระทําทางกายวาจาและใจของตัวเราเองทำไมถึงบอกว่าเราโดินบรรดาไม่ได้วาจาสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนทําไม่ใช่เราจะบอกดินบรรดาไม่ไงถ้าโดินบรรดาได้ลองทําให้ตัวเองไม่แก่ดูสิทําได้ไหมลองโดินบรรดาให้ตัวเองรวยทําได้ไหมไม่ได้เราต้องไปอะไรไปสร้างเหตุให้ตัวเองรวยถูกไหม ไปเดินตามเหตุตามปัจจัยมันจะรวยไม่รวยเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยไปแล้ววันหนึ่งมันจะได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเองสุดที่สุดแล้วอาจารย์ขอให้มโนธานากับผู้ท่านทุกคนที่มีโอกาสในการที่มากราบพ,พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระยอมกัลรยายโนเจ้าว่าสุนแก้ว ที่พวกเรามีโอกาสได้นำจุดจุดปฏิทัยทางในการมาถวายกับท่านในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีในการที่ช่วยเหลือบำรุงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถานพอนต่อไปและจะขออนุโมทนากับทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังรมของพระเจ้าและเป็นโอกาสดีที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นธทมตามหลักคําสอนพระพุทธศาสนารับเป็นตามหลักคําสอนของพระเจ้าคือาศาสนาสัมาสมุทธ h ของตัวเราเองทุกคนขอให้เราทุกคนมีสติปัญญาญาณ ในการนาหลักคำสอนระจ้าไปแก้ไขการกระท,ำทำําทางการทาพูดทางวาจาความรู้สึกนิพิท,ทางใจให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่เจริญกว่าเดิมเป็นคนที่สามารถตั้งมั่นในพระศิษธรรมแล้วสามารถเป็นพ่อพระพรเป็นพ่อประโยชน์ของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอ,อ,อ,อย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุผลตามหลักคำสอนระจังาาให้เพื่อนผู้อื่นเนี่ยได้รู้ต่างเริ่มต้นจากคนในครอบครัวของตัวเราเองอย่างเป็นกัลยาณมิตรกันใครมีความสุขดีแล้วขอให้มีความสุขยิ่ง ใครมีความทุกข์อยู่หรืออุปสรรคปัญหาใดๆขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ดีตามเหตุตามปัจจัยแห่งการสระางของตนทีิสุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดย่วหน่ากังทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนตุา